ป่าคำชะโนดเคยมา สองเราสัญญาต่อหน้าต้นเดือ ผู้สาวบ้านดุงอายว่าฮักหลายบ่เปิดบ่เบื่อ บัดอายได้อวยคืนเมื่อ ลืมหอดต้นเดือ เจ้าเคยสัญญา
โนด
ป่าคำชะโนด ได้
ได้
ป่าคำชะโนด
แม่นค่ะ ง่ายวะ จำไม่ได้อันใดที่หนูลองถือคือมันง่าย
ค่ะ
มันสิบ้าเขาปากเอา โนดต้องขึ้นแล้วค่อยลงมาเลย ฉันโนดเห็นว่าเอกินแล้วลำ กินมันลำอยู่ยัง ฉันโนดเคยมานี่ล่ะนั่นเอา มันก็เลยเสียงลายว่าอะไรมึง นอายให้มันต่อเนื่องกัน
อายเคยสอน
เอาไหมแก้มเอาไหม
แก้มเอ่ยแก
แก้มอ่อนๆอายเคยสอน
้มอ่อนๆอายเคยสอนป้อนมือบา
ปอนมือบา ตรงไหนมันต่อกันเด้อ
ย
แก้มเอ้ยแก้มเอ้
แก้มเอ่
ยแก้มอ่อนๆอา
ยแก้มอ่อนๆอายเคยสอนป้อนมือบา
ยเคยสอน ปอนมือ อืม
ย
ปอน
ป้อนมือบาย
เออเอาหวานๆเด้อ เอาหวานๆเลย
แก้มเอ่ยแก
เอาแข็ง้แรงกว่านี้ไม่แข็งแรง
ม
เอาแข็งแรง
แก้มเอ่ยแก้มอ่อนๆอายเคยสอนป้อนมือบาย ฮอด
ปอนอายเคยสอนปอนมือบายหลายเป็นได้
ป้อน อายเคยสอนป้อนมือบาย
เสียงดีๆ อืม
ป้อนมือบาย
เออเนี่ยแม่นเลยนี่ มาไป
ฮอดยามมือนัด
ฮอด ฮอดยังว่าดีๆได้นี่
ฮอดยามมือนัดหมายไปอยู่ไส
ย่ามมาถึงมา
ฮอดยาม
เออ
ฮอดยามมือนัดหมายไปอยู่สายมาแน
อืม อย่าสายค่ะเลยไหมล่ะลูก
่ ตอน
อย่าสายค่ะเลยไหม
ไปอยู่สาย
ไปอยู่สาย
ไปอยู่ไส
มันเป็นสายเลย